นับวันที่เป็นพระปริต ในการป้องกันทุกภัยโรค แต่พระพุทธมนต์โอสถที่จักสังวัทยายนี้ เรียกในชื่อของพระสูตรเรียกว่าสามภาน คำว่าพานตัวนี้ สะกดด้วยพอสำเภา สระอานอนเนน แปลว่าการกล่าวถึง มนต์สามบท อันเป็นพระพุทธมนต์โอสถในสมัยครั้งพระพุทธกาล การเจริญพระพุทธมนต์โอสถ สามบทนี้ หากแม้ว่า มีผู้หนึ่งผู้ใดเจ็บป่วย ประสงค์จะบูชา ให้จัด ดอกไม้7ช่อ ธูป7กล่อง เทียน7คู่ คืออย่างละ7ละ7เท่ากับโพชฌงค์7ประการ จากนั้นเมื่อสวดแล้วอธิษฐานแล้ว ให้นำไปบูชาพระประธาน ในวัดต่างๆ การไปบูชานั้น ให้นำไปถวายพระประธาน ในอุโบสถ หรือในพระวิหาร อาจจะมีพระรูปใดรูปหนึ่งรับเอาไว้ แล้วรับไปจุดให้เป็นการบูชา การที่มีผู้ใดผู้หนึ่งเจ็บป่วย เรียกว่าขันธมารรบกวน ก็ประสงค์จะ ให้หายจากขันธมารนั้น การที่จะหายได้นั้น ขึ้นอยู่กับยาจริงกับยาใจ ยาจริง คือคุณหมอให้ ยาใจคือคนที่รักคนที่ห่วงใยปฏิบัติดูแล ยาใจนี้ อาตมาภาพ ได้ ประมวลจากเรื่องราว ตอนที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จเยี่ยมอาการ ประชวรของพระพุทธบิดา คือพระเจ้าสุโธทนะ เสด็จไปเยี่ยม พระโพธิคตะ ซึ่งเป็นโรคภัยไข้เจ็บ แล้วสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ประทานยาใจ สามขนานคือ มือเอื้อม ปากอ้าหน้ายิ้ม มือเอื้อมก็คือลงมือปฏิบัติ จับตรงโน้นตรงนี้ ปากอ้าคือถามอาการให้กำลังใจ หน้ายิ้มเป็นการแสดงถึงกำลังใจอันวิเศษ บุคคลใดที่ปฏิบัติไข้ ควรปฏิบัติดังนี้ แต่ในทางตรงกันข้าม บางราย ใส่ยาพิษเข้าไปในคนไข้ ยาพิษนั้นก็มีสามขนานตรงกันข้ามกับยาใจ ก็คือมือง่อย ปากห้อยหน้ายักษ์ มือง่อยคือไม่หยิบไม่นวดไม่จับไม่เช็ดเนื้อเช็ดตัว ไม่ปฏิบัติดูแลปากห้อยแสดงถึงอาการเบื่อหน่าย จากการเจ็บป่วยจากการที่ตนเองจะต้องเสียเวลาในการปฏิบัติ หน้ายักษ์ จำเป็นต้องปฏิบัติด้วยอาการหน้านิ่วคิ้วขมวด ถ้าอาการสามประการนี้ปรากฏ คนไข้ได้เห็นก็รู้ทีเดียวว่าเป็นภาระ ของผู้ปฏิบัติก็จะถอดใจเสีย ไม่อยากจะดำรงชีวิตอยู่ต่อไป ดังนั้นจึงขอให้ท่านทั้งหลาย ได้ปฏิบัติคนไข้ ด้วยอาการมือเอื้อมปากอ้าหน้ายิ้ม ไม่ว่าจะเป็นคนที่รัก หรือแพทย์พยาบาล อย่างนี้คนไข้ จะมีอาการดีขึ้นอย่างเร็ววัน ประการต่อมาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ ว่าบุคคลที่จะมีอายุยืนยาวนั้น จะต้องมีอิทธิบาทธรรมสี่ประการคือฉันทะ ได้แก่ความพึงพอใจ ในชีวิตที่จะเป็นอยู่คือยินดีในการที่จะดำรงชีวิตอยู่ จะเพื่อประโยชน์แก่คนที่รัก หรือเพื่อประโยชน์แก่การทำบุญทำกุศล นี่เรียกว่าฉันทะ อย่าเกิดอาการเบื่อหน่ายในการเจ็บป่วย หรือคิดว่าเราเป็นภาระต่อคนอื่นหรือท้อถอย วิริยะมีความเพียรที่จะต้องต่อสู้กับโรค ที่จะต้องรับประทานยาออกกำลังกายรับประทานอาหาร จะต้องเอาใจใส่ในการช่วยเหลือคนที่เขาปฏิบัติ เรียกว่ามีความเพียร จิตตะเอาใจจดจ่อต่อสิ่งที่ดีต่ออารมณ์ที่ดี อย่าไปคิดหวนถึงเรื่องที่ไม่ดีอันเป็นการตัดกำลังใจ ของตนเองและคนที่ปฏิบัติ วิมังสาใคร่ครวญพิจารณา โทษภัยของการรับประทาน ยาที่หมอไม่ได้สั่ง หรืออาหารที่หมอห้ามอย่าตามใจตนเอง ใครควรพิจารณาในการดำรงชีวิตอยู่ อย่าทำตนเองให้เป็นภาระต่อคนทั้งหลายมากนักคืออย่าเรียกร้อง ถ้ากระทำได้เช่นนี้ องค์ประกอบอิทธิบาทสี่ประการเกิดขึ้น ก็จะสามารถ ต่ออายุตนเองได้เรื่อยๆไป การเจริญพระพุทธมนต์โอสถ สามบทคือมหากัสสปะสุตตปาฐะ มหาโมคคัลลานะสุตตปาฐะ มหาจุนทสุตตปาฐะนี้ ผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยจักเจริญเองก็ได้ โดยการมีหนังสือสวดมนต์ ผู้ที่ปฏิบัติไข้ จะสวดให้คนที่เป็นไข้ฟังก็ได้ โดยสำเนียงเบาๆ หรือเป็นทำนองการอ่านเบาๆคนไข้จะตื่นหรือจะหลับก็ไม่เป็นไร อาจจะมีพระมาสวดให้ก็ได้แต่ต้องเป็นพระที่คุ้นเคย เคารพนับถือ หากเป็นพระที่ไม่คุ้นเคย ผู้ป่วยจะรู้สึกว่า เราคงจะถึงข่าวต้องจากโลกนี้ไปแน่ๆก็จะเป็นความรู้สึกที่ไม่เป็นมงคล โบราณทีเดียว เวลาท่านจะสวดให้คนไข้ ก็จะต้องเตรียมยา สำหรับลงหม้อ จะต้องสวดและเสกหม้อยาและยาและเฉลียว ด้วยพระคาถานี้ เฉลียวก็เป็นเฉลียวที่ปักปากหม้อเป็นเฉลียวสาม เฉลียวห้าก็คือขันธ์ห้า เฉลียวเจ็ดก็คือโพชฌงค์ สานด้วยไม้ไผ่ เรียกว่าเฉลียวเป็นการบูชาปากหม้อ ดังนั้นจึงขอให้ท่านทั้งหลาย ที่ได้ สดับ สังวัทยายนี้ จงมีจิตตั้งมั่นในพระรัตนตรัย ถวายชีวิตแด่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อเราถวายชีวิตแล้ว เทพยดาผู้ นับถือพระพุทธศาสนา ก็จะคุ้มครองรักษา อันหนึ่งพึงระลึกถึงพระคุณบิดามารดา ให้มั่นในจิตใจว่าท่านเลี้ยงเรามา ท่านก็ประสงค์ให้เรามีชีวิตยืนนาน พลังทั้งหมดนี้จะกลายเป็นพลังอันสำคัญ ในการที่จะต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ และพระพุทธมนต์โอสถ ซึ่งเป็นน้ำมนต์ด้วยเป็นยาด้วย ก็จะบังเกิดผลแก่ผู้นั้น